หนาวครับเพื่อนๆควันออกปากเลย อากาศเย็นเย็น นี่เราสิเข้าไปเบิ่งเอ่อขนมปังเนาะ สิซื้อขนมทอดกินนอนเพื่อนเนาะหนาวหนาว อากาศเย็น ครับบรรยากาศบรรยากาศตลาดครับ แถวนี้ก็ปลา มันจะขายปลาเป็นเป็นพวงเป็นพวงเลยแถวนี้ อืม เดี๋ยวไปซื้อขนมทอดเพื่อน โอ้เที่ยวนี้มาเขาเห็นเหม็นเนาะ สุดก่อนเขาบ่เห็นเหม็นเที่ยวนี้เขามาเขาเห็นเหม็นเลยเป็นคล้ายเหม็น อืม เขาเสียขนมทอด อันนี้อันนี้แล้วหรือวะครับนี่ เขาขายได้ได
ขายก้อนละพัน
ก็ละพัน เขาเอาลองซิมเบิงเนี่ยนะจะ เขาเอาเออ หาก้อน เขาจะลองชิมเบิง นะครับขนมเพื่อนเอิ้นขนมยังอันนี้
ใส่ถั่วเหลืองเลย
โหเพิ่นเอาใส่ ใส่ใส่ถั่วเหลืองเนาะ
นี่
ขอบใจเด้อ เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนม ขนมตั้งยังก็คือขนมบานเฮาแหละเพื่อนเฮาเขาเห็นเราขายเนาะเฮาสิลองซื้อไปกินเบิ่ง อ้ายตลาดเช้า อืม เราซื้อขนมก่อน ตอนเช้านี่ว่าจะบ่กินข้าวครับสิซื้อขนมซื้อขนมกินเอา นี่แหละครับขนมมันนี่
ห้า อืม
อันนี้ขนมยังอันเดียวกันบ่
แม่น
โอ้แต่มันต่างสีซื่อ
แม่น
เขาเอามันเฮ็ดบ่
แม่น
ขายขายในใดนี่
อันห้าพัน
เอาให้เฮาเนี่ยนะ เอาจากอันหนึ่งเนี่ยอ่าคือกันบ่นี่อันเดียวกัน
แม่นกันหมด แต่กันหมดอันนี้สีใบเตยอันนี้ มันมัน
มันต้น
มันต้น
โอ้เฮาเอาสีใบเตยลองเบิ่งก็ได้
ที่
ห้าพันเนาะ
แม่น เอาเลยเลย
ขอบใจเด้อ โอ้
บ่ได้เงินนี่ ไม้แล้วบอกต้องออกมาใหม่แล้วบอก
นะครับเขาได้เลิกกินแล้ว <coughs> ได้เลิกกินแล้วเพื่อน เขาสิเดินทางกลับแล้วครับขารถจักหน่อยกับสิเมื่อแหละ สิขาม ขามมุกดาหารมื้อนี้ครับ ข้ามมุกดาหารวันนี้ เฮามายามใดเฮาบ่ได้เข้าไปในซอยนี่จ้าเคือนอนเพื่อนมาเถอะหนาเฮาสิเข้าไปในซอยนี่เฮาสิลงไปเบิ่งน้ำ น้ำเซบางเฮียนเนาะบางเหียง เซบางเหียงเนาะ โอ้ยชมตลาด โอ้สุดยอดเลย อาหารหลายครับอาหารพื้นบ้านผักสดๆหลายเลย เห็นบ่เหม็นแล้วก็คล้ายเหม็นด้วยนี่ เหม็นตัวใหญ่ๆครับต้นอ้วน บรรยากาศ ได้แต่ขนมไปกินครับเขาห้องสบกินห้องจะไปกินข้าวเที่ยงอยู่สวรรค์เขตเนาะ โอ้บรรยากาศครับอากาศเย็นๆแบบนี้ย่างตลาดโอ้ยได้อารมณ์ครับ สุดยอดเลย
มันนะนั่น
ขอบใจเด้อ
พี่น้องมันตาย
ได้แต่ขนมไปกิน เดินทาง เขาเอาหน่อไม้เขาสิหน่อไม้แห้งเนาะสิลองไปเห็ดกินเบิ่ง เดี๋ยวเดินทางต่อกันครับเพื่อนครับ เดี๋ยวเราจะว่ากันใหม่เนาะ